ครับผมก็ ประกอบเสร็จแล้วจูนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับลูก VR นะครับ เสียงเครื่องจะดังหน่อยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ